There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอาหารเลยเนาะเพราะว่าเดวิดเขากำลังเครียดเรื่องงานเนาะก็เลยไม่มีคนช่วยทานนะใช้โอกาสเนี้ยแบบดูแล take care เลยาเต็มที่เนาะนี่ก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นิดๆแล้วนะคะ ที่ได้เลยามา ตอนนี้กำลังกัดหางตัวเองอยู่นะ ตอนนี้เลยาเขาเริ่มรู้เรื่องแล้วนะคะ pad ที่เอาไว้รองฉี่อะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาฉี่ใส่ตรงนั้นนะ ฉี่ได้ประมาณ 3-4 วันแค่นั้นมั้งคะ หลังจากนั้นเราก็เอาออกเนาะ แล้วก็พาเขาออกไปฉี่ข้างนอกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พ่อเขาก็พยายามจับเข้ากรงเนาะนอนตอนกลางคืนแล้วก็ล็อกไว้นะคะกรงที่มากับเขานั่นแหละ ตอนนี้เขานอนในกรงได้นะคะ ไม่ได้ร้องไห้เนาะ พ่อเขาก็ยังนอนที่ห้องนั่งเล่นเหมือนเดิมนะเพื่อนอนเฝ้าเลยานะคะ ตอนนี้คือแบบหลงลูกสาวมากนะ คือกำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เริ่มจะรู้ใจกันแล้ว แต่ว่าเขากัดเก่งมากๆเลยนะ จะมีช่วงแบบบางช่วงที่เขาแบบครึกครื้นมากๆค่ะ แล้วก็จะวิ่งวนวนวนแล้วก็กัดทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้คือเดวิดเขาก็เหนื่อยนะคะ เขาก็ไปนอนในห้องนอน แล้วก็ <laughs> ให้ปูดูแลเลยาเนาะ ทีนี้ปูก็ต้องทำงานเหมือนกันนะคะ ก็นั่งอยู่หน้าคอมนะตอนนี้ ทีนี้เลยาก็เลยต้องมาอยู่ข้างๆเตียงนะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เลยา เลยา เน่ เน่ Come here, come here. ของเล่นเขานี่ ของเล่นอันนี้แค่นี้เองนะคะ 75 นะ แล้วก็ไอ้กระรอกเนี้ย กระรอกเนี้ย250 นะคะ จริงๆ ไปดูใน AliExpress นะเขาไปคาบของเล่นเขากลับมาที่เตียง ไปดูใน AliExpress นะคะ อันนี้ตัวละ 70 กว่าบาทเอง <laughs> แต่ไปซื้อที่ร้านขายของเล่นสุนัขอะไรพวกนี้มันจะแพงนิดหนึ่งเนาะตุ๊กตาตอนนั้นก็คือตัวที่แม่เดวิดให้ปูตอนคริสต์มาสนะคะ ปูก็เลยมาให้เรยา อ้าว นั่นไม่ใช่ตุ๊กตา นั่นมันรองเท้าแม่นี่เอามามา This is my yes นี่ก็จะกัดอย่างนี้ นี่กัดอย่างนี้เลย แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะนอนนะคะ นอน แต่ว่าถ้าตื่นก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ แล้ววันนี้เขาก็นอนบนโซฟากับพ่อเขานะ เนี่ย โอ้ยรุนแรงนะ ถ้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงเนี้ย ไม่ใช่ช่วงนี้ มันจะเป็นประมาณช่วงหนึ่งของวันนะคะ อุ้ยอุ้ยเลยา ไม่ได้ลูก โอ้ยลาก เอาเอา โอ้ย no โอ้ยขาดเลย no อะอะอะ no โอ้ยป่านลูกน้อย ทุกทีไม่รุนแรงขนาดนี้เพราะว่าเขาเริ่มกัดเจ็บขึ้นเรื่อยๆนะคะ เขาโมโห เนี่ย เขาดุร้ายแล้วเนี่ยอะไรอะ นั่น กัดให้มันตาย แล้วเอากลับมาที่นอน นั่น ปกติอะช่วงเวลาส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะระยะดูสิ นี่ เห็นขนระยะไหมคะ นี่ <laughs> กัดแม่ด้วยนะ
There's not much to do when all I can
เดวิด
is thinking about you.
แอบไปวิ่ง เล่นกับเลยยาที่หลังบ้านนะคะ
Not doing well,
เลย ยานี่พาพ่อออกกำลัง
don't know where you are,
กายนะเนี่ย ปกติ เดวิดเขาไม่ออกนะ
'cause you're not here. It's been way too long.
เลยยา happy มาก
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters.
Sit. Sit. No. Sit. Yes!
What?
Good girl.
<laughs> What?
Good girl. Good. Sit. Yes! Good girl.
What?
Yes, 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 yes.
What?
Good girl. Down. Down. Good dog.
ไม่ได้ทำตามคำสั่งหรอกแต่ว่าพอเขาหมอบเราก็ให้ของเขานะคะ
Yes. Yes. Rhea. Hey. No.
อุ๊ย
Come here. No. Come here. Sit. Down. Good dog.
What?
Good dog.
What? วันนี้เลยาตัวเหม็นมากนะคะ พ่อกับแม่เพิ่งกลับมาถึงบ้านประมาณ5 ทุ่มนะ ก็ไปรับน้องมาจากแม่ของเดวิดนะคะ แล้วน้องตัวเหม็น <laughs> ก็เลยอาบน้ำให้เลยไม่ร้องนะคะ แต่ว่าก็คือดิ้นดิ้นอยู่นิดนึงเนาะเขาเปียกหมดเลยต้องอาบน้ำให้สองคน ต้องช่วยกันอาบน้ำสองคนเลย
Too. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
But Shasta's in heat, I think, too. So
<laughs> Oh, you have a friend now.
she might think she's your mom.
You have a friend now.
Hi.
Oh, go play with chess. Oh my god.
Every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you know it.
<laughs>
You can go.
Sasha be like so annoying, <laughs> this little one. <laughs> Follow me everywhere. <laughs> ตอนนี้เวลาเขาง่วงนะคะ เขาก็จะเข้าไปนอนในนี้แล้วนะ นั่นไง <laughs> เขาเริ่มไม่กลัวแล้วนะคะ เก่งแล้ว
When nothing really matters, that's all
<laughs> What?
I hope that you are safe and
Here, you go quick and then this one.
that I will see you soon. If I could lay down beside you.
Oh.
เฮ้ฮะฮะ ระหว่างที่แม่ทำงานนะคะ น้องก็ตื่นตื่นหลับหลับชีชีอืออือแบบนี้นะ ตอนนี้ก็หลับเป็นรอบที่สองรอบที่สามของวันแล้วมั้งดูท่านอน ตอนนี้กรงใหม่เรยาก็มาแล้วนะคะ ใหญ่มาก นี่สำหรับแบบสุนัขใหญ่เลยนะ ถ้าดู ตัวเรยานะคะ
Come on.
<laughs>
Let's put her bed in there.
ตรงนั้นก็จะเป็นกรงที่เพื่อนเขาให้ยืมนะคะ เพราะว่าสุนัขเขาโตแล้วเนาะ แล้วก็เบาะเรยาก็จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีกรงของเขานะคะ เขาก็นอนในนั้นได้แล้วนะเขาไม่ค่อยร้องแล้วนะคะ
That's your bed.
แต่ว่าพ่อเขาก็สั่งอันนี้มาให้อยู่ดีนะ แล้วก็เอาใส่ โอ้พอดีเลย
Yeah.
เอาเตียงเขาใส่ข้างในนะคะ
And then we have room to put a
แพท
soaker. Yeah.
อือหือโอ้โหเลยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
Come on, Rhea.
นี่ โชว์
There we go.
บ้านใหม่นี่
Good girl.
<laughs> แบบนี้เลยาจะได้มองเห็นหน้าพ่อแม่เนาะ เพราะว่ากรงมันโปร่งนะคะ ทีนี้เวลาเราจะขังเขาไว้ในบ้านก็จะได้ไม่อึดอัดขังในกรงเล็กแล้วเนาะ เวลาเราปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ What? <laughs> It's so excited. Is that Raya house? Is your bed? Is that your bed? <laughs> นี่ ถูกใจกว้างขวางเดวิดบอกว่ากรงนั้นไม่จำเป็นแล้วนะคะ ไม่จำเป็นแล้วนะกรงนั้นนะ เราก็จะเก็บนะคะ แล้วก็ให้เขาอยู่ในกรงใหญ่ของเขาแบบนี้ You like it, Raya? <laughs> You like it? Yeah.
<laughs> อ่ะ No bite, no bite, no bite. เขาใส่เครื่องอันนี้นะคะ เวลาเขากัดทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็กดให้มีเสียง หรือว่าให้สั่น หรือว่าให้ช็อตเขานะคะ
I fell asleep all night.
อันนี้นะ
Woke up face to face with the baby.
Even if you're gone, I won't forget you. All I know, what I need, and that ain't changed.